2 ขวบแล้วลูกพูดได้แค่ปลาหมาแมว ถือว่าพัฒนาการด้านภาษาช้าไหมคะ ก็จะช้าอยู่สักหน่อยนะคะคุณแม่ คำศัพท์ที่เราอยากให้ได้จริงๆนะคะ คือคำศัพท์ที่ใช้เพื่อสื่อสารนะคะ ใช้เพื่อบอกความต้องการของตัวเอง ใช้เพื่อ บอกอารมณ์ได้นะคะ หิว หม่ำ กลัว ไม่เอา ขอ ไป มา อะไรนะคะ คำศัพท์เหล่านี้นะคะ แล้วก็ปลาหมาแมวแสดงว่าชอบสัตว์ใช่ไหมคะ เราก็เอาความชอบของเขานี่แหละมากระตุ้นนะคะ เรียกแมว เรียกแมวกันดีกว่า เรียกแมวหรือหมาดีนะ มาเร็วเหมียวเหมียวมาเร็วแมวแมวมามามานะคะ ก็จะได้คำที่มันมีความหมายมากขึ้นนะคะ เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนาะ